เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ท่านผู้ชมได้เลือกกันนะครับ คันนี้ก็เป็น Honda Civic อีกเช่นเคยครับ รุ่นนี้พิมพ์นิยมครับ Civic ตาโตนะครับ เป็น EK ปี 2000 แท้ๆนะครับ เครื่อง D16y4 ครับ เกียร์ธรรมดาโรงงานเลยครับ เครื่องดีมากๆ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอน ฟิตๆกันเลยทีเดียวนะครับ เข้าได้ครบปกตินะครับ ตัวเกียร์ไม่หลุดไม่หอนพร้อมใช้นะครับ บอดี้ก็เดิมๆไม่มีชน เป็นรถบ้านแท้ 100%เลยนะครับ ภายในเดิมๆ แอร์หนาว ระบบไฟฟ้าใช้ได้สมบูรณ์ สีสันรอบคันก็เงางามครับตามรูปนี้เลย อาจจะมีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ รถอายุเยอะแล้วก็มีกันบ้างนะครับ แต่คันนี้เจ้าของดูแลอย่างดีนะครับ ขับไปใช้ทำงานตลอดนะครับ ไฟหน้าก็สวยๆใสๆนะครับ ห้องเครื่องก็เดิมๆ ห้องเครื่องเดิมๆเลขเครื่องเดิมๆนะครับ สะอาด เครื่องแห้งๆ กระจกทุกบานไม่ร้าวครับ ติดฟิล์มกันแดดให้ด้วยครับสบาย ใครหารถใช้งานอยู่คันนี้ก็ลองดูลองพิจารณาได้ครับ ภายในก็สวยสะอาดสะอ้านเบาะผ้าสภาพดี ภาษีพรบปี 65 นะครับ หมดสิ้นปี 65 มีประกันเช่นกันนะครับ สิ้นปี 65 เช่นกัน เล่มเอกสารชุดโอนก็มีให้ครบๆเลยครับ คันนี้เปิดราคามาที่ 69,000 บาทนะครับ ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับ เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปนะครับ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับ ตอนนี้ก็รีวิวดูกันเรื่อยๆก่อนนะครับ ไฟหน้าใสกิ๊บกันเลยทีเดียวนะครับ ไฟหน้าไฟท้ายใสๆครับ สวยๆ สนใจก็ติดต่อเข้าไปได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ